เข้าสู่ช่วงที่ 2 ค่ะของ NBT รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะกับ Hello ม.อุบลพูดคุยกันถึงความเป็นมาเป็นไปเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะในม.อุบลค่ะวันนี้เหมือนเดิมนะคะต้อนรับพี่เพลินวิชัยวงศ์หัวหน้างานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะพี่เพลินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พึ่งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุยอะไรกันดีคะวันนี้พี่เพลินเตรียมมาหลายเรื่องเลยแล้วก็อุ้ยน่าสนใจมากเลยเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ของนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ด้วย
ครับ ครับ ครับแน่นอนครับท่านผู้ชมครับช่วง Hello ม.อุบลนะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมา ดูอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับของ นักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแต่ตอนนี้เขาเป็นว่าที่บัณฑิตแล้วนะ
ค่ะ
เป็นโปรเจกต์สำเร็จการศึกษา นะครับอาจารย์พึ่ง
ค่ะ
จะดีไหมหากว่าผู้พิการที่ใช้วีลแชร์เนี่ย มีหัวลาก ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการ เดินทางไปไหนมาไหนแล้วโอ้สะดวกสบายมากนะครับ
ค่ะ ดีเลยค่ะ
วิ่งได้ถอยหลังอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับผู้สูงอายุนี่ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
น่าสนใจมากค่ะเดี๋ยวให้พี่เพลิร์นเล่าให้ฟังเลยค่ะว่า ที่มาที่ไปเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
นี่คือในส่วนของผลงานนะครับนวัตกรรมนะครับการออกแบบหัวลากรถเข็นผู้พิการนะครับระบบไฟฟ้านี่เลยเห็นไหมครับรถที่อยู่ด้านหน้านะครับอันนี้เป็น
ค่ะ
ต้นแบบนะ
ค่ะ
อาจจะเป็นต้นแบบรถหัวลากนะครับเห็นไหมครับอาจารย์พึ่งที่เป็นวีลแชร์ที่อยู่ด้านหลังแต่ที่น้องออกแบบก็คือที่อยู่ด้านหน้านะ
ค่ะ อ่า
ที่มี มอเตอร์ควบคุมนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่า hub motor นะครับแล้วก็มีกล่อง control นะครับมีที่จับนะครับมีการล็อก เข้ากับรถวีลแชร์นะครับ สามารถสะดวกใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับซึ่งก็มีการ ทดสอบนะครับ นำเสนอโครงงานนี้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับในส่วนของโปรเจกต์ในการ
ค่ะ
เสนอในการจบ สำเร็จการศึกษานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนวัตกรรมตรงนี้นะครับจริงๆแล้วมีภาพวิดีโอด้วยนะแต่ตอนนี้ดูภาพนิ่งไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งรถหรือว่าหัวลากตรงนี้สามารถนำไปใช้ได้กับวีลแชร์ทุกแบบเลยนะครับเป็นตัวล็อกที่สามารถล็อกได้กับรถ
ค่ะ
ที่เรียกได้ว่า ผู้พิการที่ใช้อยู่ที่บ้านนะนำไปใช้ได้เลยครับท่านผู้ชมสะดวกสบายมากนะครับโดยการออกแบบตรงนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ในส่วนของผู้พิการนี่ฮะการใช้งานนะครับก็สามารถที่จะควบคุมความเร็วได้นะครับ
ค่ะ
ประกอบหัวลากนี้ใช้เวลาเพียง1นาทีเท่านั้นนะ
ค่ะ
นี่เห็นไหมครับพอประกอบเสร็จแล้วก็ทดลองวิ่งนะครับขับ ใช้แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ซึ่งก็ชาร์จเต็มแล้วก็ใช้ได้ นานขับได้นานถึง 32 กิโลเมตรเลยนะ
อา
นานทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ความเร็วนี้วิ่งได้สูงสุด 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อา40ก็พอสมควรอยู่นะคะ
จะปลอดภัยไหม <laughs> ผู้พิการจะปลอดภัยไหม
แต่ก็อย่าเร็วเกินไป
<laughs> แต่จริงๆก็คือการทดสอบวิ่งนะครับ นี่เลยน้องบูมนะครับ
ค่ะ
น้องนักศึกษานะครับ ก็จะมีน้องเชิดเกียรติชัยพันโทนะครับ นายธนพลเกตทอง แล้วก็นางสาว ลาวันจันดานะครับ
ค่ะ
เขามาทดสอบอยู่ที่โรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเลย
อา ใช่ค่ะในสถานที่สำหรับใช้งานได้จริงเลยนะคะสำหรับ
นี่คือ ค่ะ
ผู้ป่วยผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ
นี่ ไงเห็นไหม พอประกอบแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วมันก็จะล็อกทันที
ค่ะ
นะครับ มีตัวขับเคลื่อนนะครับ ระดับความเร็วอะไรต่างๆนะครับ เดินหน้าถอยหลังได้หมดเลยทางลาดทางชันทาง เอียงหรือยังไงได้หมดเลย
ค่ะ
นะครับ ผมไปดูในส่วนของการทดสอบของน้อง
เป็นยังไงคะพี่เพลิน
แล้วก็ผลิตรายการนะผ่านที่นี่มาวนยอดคนชมมากกว่า เป็นแสนเลยนะ
โอ้ยอดวิว
หลายแสนคนเลยนะครับ
อา
ยอดวิวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับ จริงๆแล้วมีสัมภาษณ์นี่ตอนนี้ก็คือหัวลากที่น้องออกแบบ
อาหัวลากซึ่งสามารถเอาไปติดตั้งกับวีลแชร์ที่เรามีอยู่แล้วที่บ้านได้
ครับ
ค่ะ
ง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมที่ สนใจนะครับจริงๆแล้วอาจจะมีจำหน่ายนะ มีจำหน่าย
ค่ะ
แต่ก็ไม่แน่ใจเรื่องของราคา แต่ตรงนี้คือราคาต้นทุนอยู่ที่ 15,000 บาทเท่านั้นนะครับ
อา
ดูครับอาจารย์เพิ่งดู นี่คือการวิ่งสวยงามมากด้านหลังเป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษานะครับของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ค่ะ ค่ะ
นี่ทางโค้งครับทางโค้งเลี้ยวโค้งได้สบาย
ค่ะ
ผู้พิการน่าจะไม่ควรขับเร็วขนาดนี้นะ
อาค่ะ
<laughs> ก็คงที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังแต่นี่เป็นการทดสอบนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของว่าที่บัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ
ค่ะ
ตอบโจทย์ผู้พิการนะครับ
อันนี้ก็มาจากการเรียนนะคะแล้วก็เรานำ ความรู้นะคะประสบการณ์นะคะรวมถึง การให้คำปรึกษานะคะจากอาจารย์เนี่ย นำมาผลิตคิดค้นนะคะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะอันนี้ก็ถือเป็น
ครับ ครับ
ผลงานนะคะของนักศึกษา ส่วนนี้นะคะเป็นของคณะวิศวกรรมศาสตร์ใช่ไหมคะ
ครับ
ต่อไปนะคะของพึ่งเนี่ยจะเป็นผลงานของนักศึกษาเหมือนกันซึ่งก็มาจากสาขานิเทศศาสตร์คณะศิลปศาสตร์ค่ะซึ่งจะเป็น ผลงานนะคะในการผลิตสารคดีเชิงข่าวนะคะซึ่ง สารคดีเชิงข่าวเนี่ยก็จะเป็นในสายงานด้านสื่อสารมวลชนนะคะหรือว่างานทางด้านนิเทศศาสตร์นะคะ
หมายถึงว่านิเทศศาสตร์นี่เรามีตอนนี้เปิดสอนมีด้านไหนบ้างนะสาขาอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็มีนิเทศศาสตร์ค่ะแล้วก็มีการแบ่งเอกค่ะก็จะเป็นเอกวารสารสารสนเทศนะคะซึ่งจะเป็นเรื่องของเนื้อหานะคะในข่าวในสารคดีหรือว่าเนื้อหาต่างๆนะคะที่อยู่ในสื่อนะคะในทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ
เขาเรียกว่าอะไร เอกใช่ไหม อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
ส่วนที่2อันนี้ก็จะเป็นการผลิตนะคะก็คือผลิตในเชิงวิทยุโทรทัศน์นะคะใช่ค่ะแล้วก็ส่วนที่3นี้ก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารการประชาสัมพันธ์นะคะทีนี้
อืม
ผลงานชิ้นนี้นะคะของนักศึกษาก็จะเป็นสารคดีเชิงข่าวนะคะซึ่งอยู่ใน วิชาการผลิตข่าวและสารคดีซึ่ง ผู้รับผิดชอบรายวิชาหรือผู้สอนนะคะก็คืออาจารย์ธีรพลอันไมและคลิปนี้นะคะที่เลือกมาเนี่ยจะมีเนื้อหายังไงเนี่ยติดตามได้ในผลงานของนักศึกษาเลยค่ะ
ครับ อืม เชิญชมครับ
ที่เรียกว่าอุบลอาร์ตยาร์ด กิจกรรมเสริมสร้างศิลปะ เป็นโครงการของเทศบาลนครอุบลราชธานีกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ ได้ร่วมมือกันสร้างขึ้นมา เพื่อให้ผู้คนได้ออกมาผ่อนคลายใช้พื้นที่สีเขียวใจกลางเมืองให้เป็นประโยชน์ หลังจากที่เงียบและซบเซาจากสถานการณ์โควิดมาได้ระยะหนึ่ง
แนวคิดริเริ่มและแรงบันดาลใจของกิจกรรมนี้คืออะไรเหรอคะ
ครับก็เริ่มต้นเลยเรามาคิดว่าอุบลเนี่ยมีศิลปินเก่งๆเยอะนะครับแล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมที่แบบมีคุณค่ามากนะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าอุบลมีพื้นที่สำหรับศิลปะเนี่ย คนที่ได้มาทำงานศิลปะต่างๆเนี่ยก็จะได้เกิดเป็นอาชีพก็ได้แล้วก็เป็นงานอดิเรกเป็นความสุขเป็นความสุนทรีก็ได้นะครับ
แนวคิดที่มาทำอุบลอาร์ตยาร์ดที่ให้เกิดขึ้นนะคะ แรกเริ่มเลยก็คือเราอยากหาพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะ คนทุกคนทุกเพศทุกวัยอ่ะสามารถที่จะเข้าไปใช้พื้นที่ตรงนั้นให้เกิดประโยชน์ได้ แล้วก็ทุกวันนี้ค่ะมันเกิดความเครียดความอะไรจากการทำงานเหนื่อยล้าต่อสังคมทุกอย่างค่ะเราอยากให้แบบมีพื้นที่ที่เป็นแบบทั้งดนตรีสำหรับแบบรีแลกซ์ผ่อนคลาย กิจกรรมดีๆดนตรีศิลปะภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนสามารถมาใช้พื้นที่นี้ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเกิดเป็นอุบลอาร์ตยาร์ดขึ้นมาค่ะ
จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้คืออะไรเหรอคะ
ลึกๆแล้วครับเราต้องการให้อุบลเป็นเมืองแห่งดนตรีเพราะฉะนั้นการมีพื้นที่สำหรับผู้คนที่เล่นดนตรีต้องการฟังดนตรีมันจะช่วยขับเคลื่อน สังคมดนตรีแล้วก็ความสามารถขีดจำกัดของเด็กๆเยาวชนเพิ่มขึ้นไปตามกลไกของมันเองครับ
ต่อมานะคะ ไปฟังเสียงของท่านนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ถึงเหตุผลว่าทำไมให้ความร่วมมือกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ อุบลอาร์ตยาร์ด
ก็เป็นการร่วมมือกันจัดกิจกรรมในช่วงแรกของการที่เราเริ่มปลดล็อกผ่อนคลายในสถานการณ์โควิดนะคะ ก็คือกิจกรรมแรกที่คุยกันก็คือเป็นเรื่องของการผ่อนคลายในเรื่องของดนตรี ก็เลยเป็นที่มาของบนอาร์ตยาร์ดนะคะ
คิดว่ากิจกรรมนี้มีผลต่อเศรษฐกิจมากน้อยเพียงใดคะ
ก็ถ้าในเรื่องของเศรษฐกิจนี้อาจจะยังไม่มากค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆเนาะที่เราจัดผ่อนคลายในจุดตรงนี้ตรงข้างศาลหลักเมือง เน้นคนมานั่งฟังเพลงมากกว่า ใครอยากทานอะไรเขาก็จะถือมาปูเสื่อ ก็จะได้นิดๆหน่อยๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในละแวกนี้เป็นรถเข็นที่เขาเข็นมาจอด เขาก็ได้พอได้ขาย แต่ว่าให้ได้ภาพรวมให้ได้เยอะๆนี่ อาจจะยังไม่มากพอค่ะ มันจะเป็นเรื่องของการคิดใน step ต่อไป
ในปีต่อไปมีแผนจะพัฒนาเขตเทศบาลนครให้เป็นไปในทิศทางใดคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเรากำลัง ผลักดันให้จังหวัดอุบลของเราได้ขึ้นกับยูเนสโกในเรื่องของดนตรีนะคะ ถ้าเราสามารถทำผ่านตรงนี้นะคะอุบลของเราโดยเฉพาะในเทศบาลนครนะคะ จะเน้นในด้านของดนตรี พอดนตรีมาแล้วเราก็จะเน้นในเรื่องของศิลปะ วัฒนธรรม แล้วก็กีฬาจบด้วยการท่องเที่ยวค่ะ
ในอนาคตอยากให้มีกิจกรรมนี้ขึ้นอีกไหมคะ
อยากให้มีกิจกรรมนี้ดีขึ้นอีกค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้ ได้มีกิจกรรมร่วมกันของระหว่างครอบครัวผู้ปกครองกับเด็กอะค่ะ
ในอนาคตอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ขึ้นอีกไหมคะ
อยากค่ะ อยากมากๆเลย
เพราะว่าแบบมันส่งเสริมอะไรหลายๆอย่างให้ทุกคนได้เข้ามาแบบรับฟังอะครับเพราะทั้งแบบเด็กรุ่นใหม่เด็กแบบหลายๆที่เขาก็จะมาฟังว่า คนอุบลเขาก็สนับสนุนแบบดนตรีแบบบ้างแล้วครับ
อยากให้เพิ่มเติมอะไรในกิจกรรมนี้เหรอคะ
สำหรับนะครับก็ไม่มีแล้วครับเพราะว่าแบบมันจัดไว้ดีอยู่แล้วครับมันไม่มีต้องไม่ต้องมีอะไรแล้วครับ
อุบลอาร์ตยาร์ด เป็นกิจกรรมศิลปะและดนตรีกลางแจ้ง บริเวณสวนสาธารณะใกล้ศาลหลักเมือง ทุ่งศรีเมืองเทศบาลนครอุบลราชธานี ทุกวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา 16:00 น.เป็นต้นไป
ค่ะและนี่ก็เป็นผลงานของนักศึกษาชั้นปีที่ 3 นะคะของสาขานิเทศศาสตร์คณะศิลปศาสตร์ค่ะ
ครับ